โอ้โหเนี่ยคือว่านสี่ทิศสีแดงที่น้าเล็กเพิ่งได้มา อันนี้ น้องพงษ์แบ่งปันมาให้ หนึ่งหัว ต้นนี้ก็คิดว่าน่าจะออกดอกไปแล้วนะ เดี๋ยวน้าเล็กมาจัดการปลูกใหม่ ถ้าเราปลูก แบบ ลงอันนี้เราก็จะมีหัวเดียวแต่ถ้าน้าเล็กผ่าสี่ก็อาจจะได้หลายต้น อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการของน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ ว่านสี่ทิศสีแดงฮะ ต้นเดียว ได้มาต้นเดียวทำยังไงจะให้ได้เยอะ ไง เดี๋ยวน้าเล็กจะ ตัดแต่งนะ อันนี้ตัด รากไปทิ้งก่อนอ่ะตัดรากทิ้งก่อน ถ้าเราปลูกเลยเราก็จะได้หนึ่งหัวนะ หรืออาจจะมีแตกหน่อแตกอะไรออกบ้างนะ อาจจะหนึ่งหรือสองก็แล้วแต่ แต่วันนี้น้าเล็กจะ ผ่าสี่เลยนะ ตัดใบทิ้ง นะไม่ต้องไปสนใจ เนี่ย ตัดอย่างนี้เลย นี่ เป็นอย่างนี้ ตรงโคนโคนต้นเนี่ย แล้วจะผ่าลึกกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไร แล้วน้าเล็กก็จะผ่าสี่ เนี่ย คือมันสามารถผ่าได้หน่อยผ่าสี่ผ่าแปดแต่ว่าที่สำคัญคือผ่าแล้วต้องให้โดน ผ่ากลางรากด้วย เนี่ยอย่าไปเสี้ยวใดเสี้ยวหนึ่งเพราะว่ามันจะไม่มีส่วนที่เป็นรากไปหาอาหาร เนี่ยผ่าไปเลยฮะเนี่ย เราจะผ่าแยกจากกันเลยก็ได้หรือผ่าไว้ให้มันติดกันอยู่ ก็ได้ เนี่ยผ่าแล้วให้มันติดกันอยู่เนี่ย มันไม่แยก อย่างนี้ก็ได้ ผ่าสี่อ่าเนี่ยผ่าอีกครึ่งหนึ่ง คือพวกนี้ เราต้องกล้ากล้าเสี่ยง เพื่อที่จะได้ ของดีเยอะ นะ เรามีหนึ่งเราอยากให้ได้เป็นสิบเนี่ยต้องทำแบบนี้ ผ่าให้ถึงรากเลย ก็จะเป็นแบบนี้สี่ส่วนเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ สี่ส่วนเลย หลายคนกลัวตายฮะน้าเล็กไม่กลัวน้าเล็กเคยเรียกว่าผ่านการทดลองมาเยอะแล้ว อ่า เนี่ยเนี่ย ผ่าแบบนี้ เราจะแยกแยกออกไปเป็นส่วนเลยก็ได้หรือว่าจะ รวมไว้ใน ต้นเดียวกันนี่ก็ได้ในรากเดียวกันเนี่ยอ่ะนั่นแหละจะให้เหลือรากโคนเดียวกัน อ่ะคอยดูว่า มันจะ ได้กี่ต้นนะคอยดูกันฮะ อ่ะนี่นะเล็กก็ วางลงไปแล้วนะให้เป็นสี่ส่วนโดยใช้ไม้แทรกไประหว่าง ระหว่างที่รอยน้าเล็กผ่าเนี่ย ก็ได้สี่ส่วนชัดเจนแล้วเราก็ใช้ดินกลบไป นะ ไม่ต้องกลัวฮะ เขาเจ๋งอยู่แล้วเขาต้องสามารถที่จะอยู่ได้นะ ส่วนนี้นะเล็กก็พยายามอย่าให้ดินไปรบกวนกันละกันนะเพื่อที่จะให้เขาแห้ง เนี่ย เป็นไงฮะ แค่นี้เอง นะปลูกว่านสี่ทิศสีแดง ได้หัวเดียวแต่อยากให้ได้เยอะ เนี่ยต้องทำแบบนี้ เนี่ยง่ายๆ แล้วเราก็ เอาไปไว้ในที่ร่มรดน้ำ ทุกเช้า หรือถ้ามันชุ่มแล้วเราก็ไม่ต้องรด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะสุขใจอยู่ในสวนก็พามาปลูกว่านสี่ทิศกันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกฤตนัย Channel สวัสดีครับ